สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้คนเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้ก็จะมา อัปเดต ลิ้นจี่นะครับ ลิ้นจี่สายพันธุ์จักรพรรดิ ที่ผมปลูกไว้เมื่อน่าจะ น่าจะแปดเดือนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นลิ้นจี่ที่กิ่งก็ตอนกิ่งมานะครับ เพื่อนนำมาให้ก็เลยมาปลูกนะครับ ปลูกได้น่าจะแปดเดือนนะครับเพื่อนนี่นะ การปลูกก็ยกโคกนะครับ ยกโคก ยกโคกให้เหนือจากดินเดิมหน่อยนึงนี่นะครับ ก็เป็นการผสมดิน ตามคลิปที่ผมทำไปเนี่ยนะครับ ก็เป็นการผสมดินแล้วก็ ใช้น้ำหมัก อี เอ็ม นะครับ น้ำ น้ำ อี เอ็ม นะครับที่เป็นแกลลอนแกลลอนเล็กๆเล็กๆนะครับ มาผสมน้ำแล้วก็ลดที่ที่โคกที่ที่จะปลูกนะครับ ที่หลุมปลูก พอพอเราปลูกแล้วเราก็ใช้ อี เอ็ม ผสมน้ำเนี่ย ลดนะครับลดบริเวณที่ที่เราปลูกแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ผมเคยทำคลิปไปอยู่นะครับ ปลูกลิ้นลิ้นจี่สายพันธุ์จักรพรรดิเนี่ยครับ นี่นะครับวันนี้ก็มาติดตามดูกันแปดเดือน ดูใบก็โตอยู่นะครับเพื่อนๆนี่นะ ใบก็มีแมลงกัดกินบ้างนะครับนี่ พวกแมลงช่วงหน้าฝนนี่แมลงมีเยอะนะครับ อตอนนี้ก็เริ่มโตขึ้นมานะครับ ลิ้นจี่ การที่ว่าคุมโคนนี่ก็ จะเป็นผักนะครับเพื่อนๆนี่นะ เป็นผักลิ้นปี่นะครับ ทางอีสานเรียกผักลิ้นปี่ อ่านี่ครับ งามมากนะครับเพื่อนๆนี่นี่กินกับอ่ากินกับลาบกับแจ่วกับป่นนี่อร่อยนะครับนี่ผักลิ้นปี่นะครับ งามมากนะเพื่อนๆนี่ ก็เป็น ลิ้นจี่ที่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ส่วนมากก็ใช้อินทรีย์ เคมีก็ จะเป็นสูตรสิบห้าก็ใส่ทีละ ช้อนหนึ่งอย่างนี้นะครับ ใส่โรยนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ผมจะเน้นอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดเนี่ยผมใส่เลยนะครับนี่ ดูหญ้ามันเขียวนะครับเพื่อนนะนี่ เวลาที่พ่นไตรโคเดอร์มาที่โคนต้นทุเรียนเนี่ยผมก็มาพ่นที่ลิ้นจี่นะครับ พ่นด้วยกันเลยนะครับเวลาพ่น ทุเรียนก็มาพ่น พวกมะม่วงพวกอะไรผมก็พ่นหมดนะครับที่โคนต้นนะครับ เพื่อ ป้องกันเชื้อรานะครับ ก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเพื่อนก็ไม่เป็น มีเชื้อโรคเชื้อรานะครับนี่ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็มาติดตาม การปลูกลิ้นจี่นะครับ สายพันธุ์จักรพรรดิต้นนี้นะครับ อายุแปดเดือนนะครับเพื่อนนี่ ครับนี่กำลังโต ขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมคนเกษตรมือใหม่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ